สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสินค้าที่เราสั่งจากเพจพิมรี่พาย พิมรี่พายเขามีการขายกล่องสุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นละ หนึ่งพัน บาท เราก็เลยสั่งมาทั้งหมด ห้า ชิ้น เป็นเงิน ห้าพัน บาท เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะคะว่าสินค้ากล่องเป็นอะไร แล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปหรือไม่ เชิญชมได้เลยค่ะ เรามาดูอันที่เราเห็นก่อน โอ้โห เสียงรถ เรามาดูอันที่เราเห็นกันก่อนเลยนะคะ อันเนี้ยเขารีวิวไว้แล้วว่าพิมรี่พายอ่ะเขาบอกไปแล้วว่าเราจะได้สินค้าอะไรบ้าง
อ่า
เราก็เล็งๆไว้มีทั้งเครื่องล้างจาน
เครื่องล้างจานค่ะ
มีทั้ง
เครื่องอบผ้า
เอ่อเครื่องอบผ้า แต่ที่เราอยากได้มากก็คือเครื่องทำน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
เครื่องทำน้ำแข็งค่ะ สิบนาทีผลิตน้ำแข็งได้สิบห้าก้อนค่ะ เครื่องทำน้ำแข็งค่ะ
เราก็ลุ้นกันว่าเราอาจจะได้เครื่องทำน้ำแข็งก็ได้ ตอนเนี้ยเราเห็นแน่ๆแล้วสองกล่องเนี่ยมา อันนี้ก็คือ Automatic Dishwasher เป็นเครื่องล้างจาน
เครื่องล้างจานค่ะ เปิดมาปุ๊บตรงนี้เรียงจานค่ะ นะคะ ระบบเนี่ยนะคะ เป็นระบบเสียบปลั๊กนะคะ
อันนี้เราไม่ต้องลุ้นเลยนะ มาถึงเราก็เห็นกันเลยว่ามันก็คงเป็นเครื่องล้างจานแน่ๆเลยแต่เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไง
อาจารย์อ่า
ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ชราคาในอินเทอร์เน็ต ให้ดูไปด้วยนะคะว่าราคาน่ะ เขาวางขายกันอยู่เท่าไหร่ แล้วก็คุ้มค่ากับเงิน หนึ่งพัน บาทที่เราจ่ายไปไหม มีถ้าไม่มีชื่อรุ่น
ไม่รู้ว่าในเน็ตจะราคากี่บาทเดี๋ยวลองดูว่าในเน็ตจะกี่ ขายราคาเท่าไหร่ มีชื่อรุ่นอะไรบอกอยู่แล้วนะครับอันเนี้ย อันนี้อันนี้ต้องยกออกครับเป็นหน้าที่ผู้ชาย
คิดว่าจะต้องรีวิว ตอนล้างจานให้ดูด้วยหรือเปล่า
สงสัยมันต้องต่อท่อน้ำเข้าอ่ะดิ
ลักษณะรูปร่างคล้ายๆแอร์อยู่เหมือนกันนะคะกว่า
แอร์หรือพัดลมไอน้ำ
ดูดีดูใช้ได้อยู่เหมือนกันนะกับ หนึ่งพัน บาทที่จ่ายไป นี่ค่ะ เป็นเครื่องล้างจาน มาดูวัสดุ มันก็พลาสติกง่องแง่งนิดหน่อย
พลาสติกพลาสติก
แต่ก็ไม่ถึงกับบางมากนะคะ
เปิดดูเปิดฝาดูครับ
พอใช้ได้อยู่
ล็อกให้นิดนึง มีตัวล็อกให้
อืม ในก็จะมีตะแกรงไว้วางจาน
มีคู่มือต่อท่อน้ำเข้า
มีคู่มือ อืม
อันนี้เป็นสายน้ำเข้าแล้วก็สายน้ำออก นะอ่า อันนี้
อ๋อ เขามีหมุนด้วย เขามีหมุน
น่าจะเป็นตัวปั่น อะไรประมาณนี้ที่น่าจะเป็นน้ำทิ้งแน่นอน
มันต้องลองว่ามันจะสะอาดหรือเปล่า เป็นระบบทัชสกรีนเหรอ
เป็นระบบ
ทัชทัช
ปุ่มเนี่ยไม่ไม่ใช่ทัชสกรีน
แบรนด์กู๊ด
แบรนด์กรูด
อือหือ
อืม
อ่ะ
จบไปแล้วหนึ่งชิ้นหนึ่งพันบาท
ต่อไป
ที่เสียไป
<laughs> เป็นที่อบผ้า หืม คุณพิมรี่เขา เขาให้ดูมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆราวผ้าแล้วก็มีคลุมสูงๆ
เครื่องอบผ้าตัวสี่พันกว่าใช่ไหมเมื่อวาน ตัวอบผ้าตัวอบผ้าไม่งบ อาทิตย์ พันเดียวหุ้ยมันสะใจอีช้อย
โดยมีพรีเซนเตอร์เป็นคุณ Fucking Hero ด้วยนะคะ
ฮีโร่และครอบครัว
ปิ๊ก มีมอกไหมเนี่ย
นะอย่าอย่าถามงั้นที่
ไม่ ไม่ทราบได้นะคะว่ามีมอกหรือเปล่า
เฮ้ยนี้อ๋อแต่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าไงก็ต้องมีมอกอยู่แล้ว
เขามีไหมล่ะคะ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
หาเดี๋ยวต้องหาอาจจะอยู่แปะอยู่ข้างในหรือเปล่าดูหน้าตามันเหมือนเครื่องปรินเตอร์เลยค่ะก็คือว่าที่คุณพิมรี่เขาบอกก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราตาก เราซักผ้าฝนตกไม่มีแดดอะไรอย่างเงี้ยเราต้องการให้ผ้าแห้งอย่างเงี้ยเราก็เอาผ้าเข้าไปแขวนแขวนแขวนแล้วเราก็ อบผ้าแล้วผ้าก็จะแห้งโดยที่ไม่ต้องตากแดดเลยซึ่งเดี๋ยวเราก็จะดูให้นะว่าราคาถ้าซื้อในเน็ตเนี่ย มันกี่บาท อันนี้เรามาซื้อมาในราคา หนึ่งพัน บาท อารมณ์เหมือนเครื่องปริ้นเลยค่ะ แต่ว่าใหญ่ แล้วก็มีปุ่ม ตรงนี้ ดูดีอยู่นะคะแต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้ลองใช้ เดี๋ยวเราคงจะต้อง ลองใช้แล้วก็รีวิวสักทีเนาะว่ามันดีไม่ดี อ๋อนี่ไงนี่ไงเออ เขาก็จะแบบว่าชูขึ้นมาอย่างเงี้ยแขวนสูงๆ
เครื่องอบผ้าตัวสี่พันกว่าใช่ไหมเมื่อวานพันเดียว ตัวอบผ้าตัวอบผ้าไม่งอพระอาทิตย์ฟอฟันหนึ่งพันจบ ปัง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 
เอาผ้าแขวนไว้ข้างในแล้วก็อบผ้าทำให้ผ้าแห้งอะไรอะไรประมาณนั้นนะคะ สำหรับคนที่แบบอยู่คอนโดไม่มีที่ตากผ้าอย่างเงี้ย
อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเก็บก่อน
โอเค ต่อไป ตอนนี้เราเหลือของอีกสามชิ้น
สามชิ้น
ก็จะคงจะอยู่ในสองกล่องนี้
ใช่
นี่แหละเราจะได้ลุ้นแล้วว่า อีก สามพัน บาทของเรามันจะคืออะไรอ่ะเปิดเลยค่ะ
จะเป็นอะไรอ่า เริ่มจากกล่องไหนก่อนกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่
กล่องเล็กคงจะมีอันเดียวกล่องใหญ่คงจะมีสองแน่เลยกล่องเล็กก่อนอะ
อ่า กล่องเล็กก่อน
อาจจะเป็นเครื่องทำน้ำแข็งก็ได้นะ
เครื่องทำน้ำแข็งค่ะ
เฮ้ย
อยากได้เครื่องทำน้ำแข็งอ่ะ
ใช่อยากได้น้ำแข็ง รออยู่เนี่ยโอ้ยอยาก
เครื่องทำน้ำแข็งเนี่ยเปิดดูราคาเท่าไหร่นะ
ประมาณสองพันกว่าบาทสองพันสี่ ถามพามคืออะไรครับไม่
อะไรเอ่ย
ตู้เก็บเครื่องสำอาง
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เป็นเหมือนว่ามันปรับ อุณหภูมิใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นตู้รักษาอุณหภูมิ
รักษาอุณหภูมิ
ตู้เย็นเล็กเป็นฮีเตอร์ได้เป็นตู้เย็นได้นะคะ สองพันสามร้อยเก้าสิบ
สำหรับเก็บเครื่องสำอาง
ก็นอกจากใส่ เครื่องสำอางแล้วก็ใส่กล้องได้เปล่า
มันเล็กไปอะสิใส่กล้อง
อ๋อ ราคาเท่าไรอันนี้ที่ดูประมาณ
ไม่ไม่รู้เลยยังไม่รู้เดี๋ยวต้องลองไปหาในเน็ตดูก่อนว่ากี่บาท
แต่น่าจะเกินพันไหม
ก็น่าจะเกินพันอยู่ก็น่าจะคุ้มอยู่
ชื่อสีชมพูน่ารักสวยงาม ก็ดีเหมือนกันนะ ก็มีเครื่องสำอางเยอะอยู่ ก็คือมันจะเย็นใช่ไหม
มันจะ อุณหภูมิจะคงที่จะไม่ได้เย็นขนาดนั้น จะเป็นหน้าตาอย่างนี้อ่า
อือฮึ
ยี่ห้ออะไรครับยี่ห้ออะไรครับ
นี่นะคะยี่ห้อกู๊ดอีกแล้วค่ะ
ยี่ห้อแบรนด์กู๊ดอีกแล้ว
แบรนด์กู๊ด มีมอกไหม
ไม่รู้ไม่เห็น
ไม่เห็นนะคะ
เปิดข้างหน้าอย่างนี้อ่ะเปิดข้างหน้า
อ่ะ
เปิดมาเป็นตู้อย่างนี้ครับอ่าเสร็จแล้วก็
อ๋อ
มีอะแดปเตอร์
แน่นอนว่า made in China แน่นอน
ใช่
สติ๊กเกอร์แอบหลุดนิดนึง
มีอะแดปเตอร์
อืมก็ปฏิกก้องแก้งหน่อยๆนะคะ
อืม
ก็
เอ๊ะอันนี้อ๋อ
อืมอือฮึ
อืม เสร็จแล้วว่าข้างในก็จะดูข้างหลังดูข้างหลัง
อืม ก็เล็กๆ
มีปุ่มเปิดไฟ
อ๋อนั่นไง มีโคมีฮอต
อืม
ปรับเย็นหรือปรับร้อน
ใช่หรือว่าปิด เสียบไฟสองร้อยยี่สิบหรือไฟสิบสองโวลต์ก็ได้แล้วแต่
ก็คือว่าถ้ามันเย็นไปมันก็คงไม่ดีใช่ไหม เขาก็เลยมีร้อนด้วย เหมาะสำหรับเมืองหนาวเนาะ
อ่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
เออ เหมือนว่าเครื่องสำอางมันเย็นเกินไปมันจะแข็งอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืมก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
เออแต่บ้านเราจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยจำเป็นมากนัก
ต่อไปครับสุดท้าย
อ่า ต่อไป อีกสองชิ้นจะอยู่ในกล่องใหญ่กล่องนี้นะคะ แต่ถ้ามันสองชิ้นมันก็คงเป็นของเล็กๆแล้วล่ะอย่างเงี้ย
เออคงไม่ใช่แล้วแหละคงไม่ใช่เครื่องน้ำน้ำแข็งแล้ว ใครจะให้
ก็คงต้องมีคนได้แหละนะ
ใครจะให้เราเครื่องทำน้ำแข็งอ่ะ
หรือว่าถ้าใครอยากจะมาแลกกับเราใช่ไหม
อืม
จะยินดีแลกใช่ไหม
ใช่ใช่คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
<chuckles> เราจะยังไม่ใช้ของก่อนเนาะ
อืม
เครื่องล้างจานเราก็
เอ้ย
คงไม่ใช้อ่ะ
ไม่รู้ดิ อืม
แต่เครื่องทำน้ำแข็งนี่ลูกน้องรออยู่
ใช่ลูกน้องรออยู่ที่ออฟฟิศขาดแคลนน้ำแข็งแย่งกันอยู่ ดูซิดูซิไม่แน่นะไม่แน่อ่าอีกแล้ว
เครื่องนวด
เออ
<chuckles> ได้มาอีกแล้ว เครื่องนวดเท้าอันนี้เราเคยได้มาจาก กล่องสุ่มรักหนึ่งแล้วนะคะ
อืม
เครื่องนวดเท้า
โอ้โหวันนี้ไม่อยากได้เลย
อันนี้แล้วเราก็ได้มาอีกแล้วค่ะ แต่ว่าเครื่องนวดเท้านี่มันราคาแพงนะ
ประมาณพันเจ็ด
เออ ไม่ได้ถูกนะ
ประมาณพันเจ็ดอ่ะเครื่องนวดเท้าเราไม่ดูแล้ว <laughs> ดูเครื่องนี้
เฮ้ย หม้อหุงข้าว เออ อยากได้อยู่ เพราะว่ามันดูดีมากเลยอะเป็นหม้อหุง
หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าวลดน้ำตาลด้วยแบบ เราเห็นที่พิมรี่เขาโชว์อะ มีแบบหน้าจงหน้าจอแบบดูดีแบบเหมือนของญี่ปุ่นเลยอะ
เครื่อง หม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าวฉลาดลดความอ้วนรักษา คนที่ป่วยเบาหวานนะคะไม่ให้กินน้ำตาลแล้วก็มีประโยชน์ตรงน้ำเนี่ยสามารถเอาให้เด็กทานหรือผู้ใหญ่ทานน้ำข้าวได้ แพงมากนะตัวนี้ เท่าไหร่นะลูก
สองพันสี่ร้อยหกสิบหก
สองพันสี่ร้อย ขอ
อันนี้มีมอกค่ะ อันนี้ อ่า โอเค อันนี้มันเป็นแบรนด์สมาร์ทโฮมเรารู้จักอยู่ โอ้ยดูดีอ่ะ อันนี้น่าจะ น่าจะหลายบาทนะ
ไม่รู้ต้องไปลองดูในเน็ตก่อนไม่
คือน่าจะเกินพันแน่นอนอ่ะ คือหน้าจออะไรเนี่ย ดูดีมากค่ะ ดูดีมาก วัสดุแต่วัสดุพลาสติกก็จะบาง บางกว่าแบบหม้อหุงข้าวที่มันระดับเออสองพันสามพันนะคะ
ของแบรนด์ของแบรนด์แบรนด์ญี่ปุ่น
อย่าไปคาดหวังขนาดนั้นพลาสติกก็ก๊องแก๊งนิดนึง
ข้างในหม้อ อืม
อือฮึ
ข้างในหม้อจะมีตะหลิว มีสายไฟ มีถ้วยตวง
เป็นเทฟลอนปะ
ไม่ อันนี้สแตนเลสไหมอันนี้เทฟลอน
ไม่อันในหม้อนี้ อืม ก็เปล่าไม่รู้อ่ะ
อาจจะไม่ใช่เทฟลอนดูไม่ใช่เทฟลอนครับ
มันแบบอืม
ดูมันเป็น
อืม ไม่รู้
สังกะสีเหมือน
บางๆ
เหล็กธรรมดา อ่า ไม่ได้เคลือบเทฟลอนนะ อันนี้ไม่ได้เคลือบเทฟลอน
<laughs> อืม
อืม
แต่ก็ราคาถ้า หนึ่งพัน บาทก็
คุ้มแล้ว
ก็โอเคอยู่เนาะ
ระดับหนึ่ง แล้วมูลค่าของนี่น่าจะเกิน หนึ่งพัน บาทแน่นอน
อ่ะ โอเค
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายอันนี้เป็นเครื่องนวดเท้า
อ่า
ใส่เท้าเข้าไปตรงนี้ค่ะ กดปุ่มค่ะ มีโหมด มีเวลานะคะ แล้วก็มีตั้งเซตนะคะ หลังจากการทำงานหรือว่ากำลังอ่านหนังสืออยู่หรือว่าดูหนังฟังเพลงนะคะ ในห้องหิ้วพกพาสะดวกไปนวดที่ไหนก็ได้ค่ะ
ตัวนี้บอกเลยว่าใครสนใจอยากจะแลกนี่
พี่
<laughs> คอมเมนต์มาเลย
<laughs> เพราะเมลเรามีอยู่แล้วหนึ่ง
ใช่ เรามีอยู่แล้ว
เฮ้ยเธอไปฝากพ่อกับแม่เธอไหมล่ะ
โอ้ย ไม่น่าจะใช้ ไม่น่าจะใช้
แต่อันเนี้ยที่แม่มีอยู่แล้วหนึ่งอันนี้โอเคอยู่นะคะ ยังไม่พัง ใช้มาเกินสิบครั้งแล้ว ยัง มันยังไม่พังค่ะ แล้วก็ ก็นวดเท้าแล้วเท้าอะไรโอเคเลย ซึ่งตัวเนี้ยคุ้มแน่นอน เพราะว่าราคาใน ใน ในเน็ตเนี่ยเกินพันหนึ่งค่ะ
ประมาณพันเจ็ด
ประมาณพันเจ็ดใช่ไหม
ที่เคยเห็นถูกสุด เขาจะแหย่เท้าเข้าไปในนี้อ่ะ
แล้วยี่ห้อนี้เลยไหม
ยี่ห้อนี้เลยแบรนด์ไม่ไม่คนละยี่ห้อนี้
อืม
แบรนด์กู๊ด
อือหือ
ก็จะมีสายไฟอยู่ข้างล่าง
อือหือกลิ่นพลาสติก <chuckles>
อืมอ่ะ แล้วนี่คือสรุปเลยนะครับ
อ้าว และนี่คือของที่เราได้มาทั้งหมดนะคะ มูลค่า ห้าพัน บาท ห้าชิ้น ชิ้นละ หนึ่งพัน บาท เพื่อนๆลองดูนะคะว่าคุ้มไม่คุ้ม ถ้าใครอยากจะ เอฟ กับเพจพิมรี่พายก็ลองดูค่ะ ลองดู แล้วตัดสินใจซื้อเอาเอง
เป็นกล่องสุ่มนะครับ ย้ำว่าเป็นกล่องสุ่ม ไม่ใช่ว่ากล่องซื้อคือเขาจะให้อะไรมาก็แล้วแต่เขาอะไร
<laughs>
ไม่ได้เราอันนี้เราไม่ได้เลือกได้นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นละ หนึ่งพัน บาท พอดีเราซื้อมา เราสุ่มมา ห้าพัน ก็คือ ห้า ชิ้น เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราอินเสิร์ตให้ดูนะครับว่า
ของแต่ละอย่างว่า
ของแต่ละชิ้นเนี่ยเออมูลค่าที่เขาขายกันอยู่ในเว็บเนี่ยราคากี่บาทนะครับ
มูลค่าเท่าไหร่ เอาที่ถูกที่สุดเลย
ครับผม
เอาที่ถูกที่สุดและมีของจริง
เอาที่ถูกโอเค โอเค
อือฮึ
ครับ Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah.